ครับ
การเป็นพระเอกเรื่องแรกของเราเลย
<laughs> ก็ดีใจครับผมแล้วก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของผมในการที่จะพัฒนาตัวเองครับ
อืม
ครับ
แอบกดดันไหมคะพอรู้ว่าจะต้องเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกแล้วเราจะต้องแบบเด่นที่สุดในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
กดดันนะผมกดดันอยู่แล้วครับคือแบบว่า มันเป็นอะไรที่ผมแบบไม่เคย ทำมาก่อนด้วยเพราะปกติที่เคยเล่นเนี่ยจะเป็นแบบพระเอกแบบว่าสองฝั่งอะไรสอง
อืม อืม
part ก็เหมือนแบ่งกันคนละ50 50มันก็จะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้มาเราก็ต้องแบบทำการบ้านเยอะกว่าเดิมแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าต้องพยายามมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องศึกษาอะไรดีๆเพราะว่าเหมือนมันเป็นโอกาสของผมที่ผมได้รับเนี่ยครับ
อืม อืม อืมเราต้องไปทำการบ้านหนักขนาดไหนเตรียมตัวหนักขนาดไหนคะ
หนักพอสมควรครับแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแต่คือก็
อืม อืม
พยายามทำอะไรที่เราสามารถควบคุมมันได้ที่เราสามารถทำมันได้ด้วยตัวเองเงี้ยครับ
อืม
ก็ อยากให้มันออกมาเต็มที่เพราะผมจะได้ไม่ต้องเสียดายว่า
อืม
เอ้ยเราทำไม่สุดว่ะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมทำเต็มที่แล้วแล้วก็ คือตอนนั้นเนี่ยได้เต็มที่ของเราเราก็จะไม่เสียดายกับมันแล้วไงครับผมรู้สึกอย่างนี้
อืม อืมอย่างวันนี้ได้เห็นผลงานการแสดงของเราแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะวันนั้นที่เราทุ่มเทไปแล้ววันนี้ผลงานมันออกมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ก็ออกมาดีนะครับ ออกมาดี
อืม
ก็คือมีการตัดช่วยผมด้วย เขาก็แบบว่าช่วยเราด้วย
อืม
ตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยบางซีนเราอาจจะออกมาแบบไม่ดีพอเราอะแอบเสียดายบางซีนเงี้ยครับแต่ว่าพอตัดต่อออกมาเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
อืม อืม
โอเค
อืม
เรา เกินคาดสำหรับเราอะไรเงี้ย
ค่ะได้เห็น feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นครับผมก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ
อืม
คือเขาก็จะมาเม้นแบบผมก็ชอบลงไอจีว่าอย่าลืมดูนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้คุณมหัศจรรย์นะอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็จะมาเม้นว่าเนี่ยดูทุกวันเลยแบบว่าเออเป็นกำลังใจให้อยู่นะแบบสู้ๆนะคะน่ารักมากอะไรรอเบิ่งอยู่เด้ออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ
มันก็เป็นเหมือนแรงผลักให้ผม
อืม
มันยากไหมพอมาเรามาเป็นต้องเป็นนักแสดงนำต้องดูคุมทั้งเรื่องอย่างเงี้ย
<laughs> ยาก
กดดันมากขนาดไหน
ก็ประมาณหนึ่งครับกดดันประมาณหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่ามันผ่อนคลายเพราะว่าด้วยการทำงานด้วยทีมงานเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้กดดันเราเยอะ
อืม อืม
เขาก็ยังแบบว่า เหมือนซีนนี้ตอนนี้ยังไม่ดีเขาขอแก้ตรงนี้หน่อยก็มันจะมีเหตุผลอะไรที่ให้เราเข้าใจง่ายแต่เขาแบบไม่ได้แบบเฮ้ยเอาให้ดีหน่อยดิว่าอะไรเงี้ยคือแบบถ้าด่าไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาแต่ว่าถ้า
อืม อ่า ค่ะ
บอกเราว่าควรต้องทำยังไงควรแก้ตรงไหนอันนี้ผมว่าผม
อืม อืม
happy เลยแล้วก็
อืม
ถือว่าผมโชคดีที่เจอทีมที่น่ารักน่ารัก
อืมมีแอบท้อบ้างไหมคะช่วงนั้น
<laughs> ไม่ท้อผมรู้สึกว่าไปถ่ายอะสนุกเพราะคนมันเยอะไงครับเวลาไปถ่ายแล้วสนุกได้ออกบ้านได้ออกไปทำนู่นทำนี่เลย
อืม ค่ะ
ครับ
มีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นไหมคะเรารู้สึกได้ไหมว่าเอ้ย follow IG เราเยอะขึ้นไหมมีแฟนๆเจอหน้าเราเราทักขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหมอะไรเงี้ยหมายถึงอืม
ครับ เยอะขึ้นครับเยอะขึ้น ก็มี แบบ เราออกไปข้างนอกเงี้ยบางทีเราใส่แมสอยู่ก็มีคนจำได้ว่าเออ
ค่ะ เออ
คุณมหัศจรรย์เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
กินอะไรไหมเดี๋ยวซื้อให้เนี่ยแล้วเขาก็มาชวนเราคุยว่าเออเนี่ยดูอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมไม่รู้เรื่องสักทีว่าใครเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เราก็อ๋อโอเคโอเค
เหมือนแอบด่าเราเนอะ เหมือนแอบว่าเราทางอ้อมเนอะ
เออเหมือนแบบว่าเราโง่อะไรเงี้ยแต่เราก็เอ้ยขอบคุณครับที่ดูอะไร
อืมนอกจากเรื่องนี้เรายังจะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหม
ครับ
จากนอกจากเรื่องนี้แล้วอืม
มีครับมีพราวมุกครับ
อืม
มีพราวมุกแล้วก็ พิภพหิมพานต์กำลังจะออนเนี่ยครับแล้วก็ที่ถ่ายทำอยู่มีแค้นรักสลับชะตาครับ
อืม อืมแต่ละเรื่องบทบาท character มันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ต่างกันครับต่างกันเยอะมากครับก็ โอ้โห บอกไม่ถูกครับ
อืม
เยอะคือ แต่ละตัวที่ผมได้รับที่เล่นมาเนี่ยคือมันต่างกันหมดเลยครับ
ค่ะ
อย่างอันนี้เป็นลูกคนรวยนะครับติดหรูชอบ
อ่า
วัตถุนิยม
อืม
แต่อีกพิภพหิมพานต์ผมรับบทเป็นหมอครับผมก็คือ
อืม
จะเป็นคนเชื่อแต่เรื่องที่เขาพิสูจน์ได้แล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าวิชาการจ๋าๆครับผม
อืม ก็จะ on air แล้วด้วยเหมือนกัน
ใกล้จะ on air แล้วครับ
คาดหวังไหมคะกับเรื่องนี้
ก็คาดหวังนะคาดหวังนะครับเรื่องนี้ก็ถ่ายทำกันนาน
อืม
นักแสดงเยอะมากครับแล้วก็สนุกครับคืออยู่ด้วยกันจนจะเป็นครอบครัวอยู่แล้วครับ
อืม อืม อืมก็เรียกว่าปีนี้ผลงานละครเรามีต่อเนื่องเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ปีหนึ่งนี่เราวางไหมคะว่าเราจะรับไว้กี่เรื่องหรือว่ายังไงดี หรือว่า
<laughs> ไม่เคยผมไม่เคยคิด
หรือว่าอะไรเข้ามาก็คือรับหมด
ครับถ้าไหวนะคือ
อืม อืม
เราเป็นสังกัดช่องใช่ไหมครับเขาก็จะมีละครให้เราถ้าทิงรู้สึกว่า
อืม
โอเค ทิงทำได้
อืม
ทิงก็จะทำแต่ว่าถ้าผมรู้สึกว่าผมรับเยอะๆแล้ว มันไม่ดีสักอันเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันไม่ควรดีกว่าเนอะ
แต่ว่ามันไม่ถือว่าหนักเกินไปสำหรับเราใช่ไหมปีละสองเรื่อง
เรา ใช่ครับไอ้ที่ผ่านมาไม่หนักเกินไปครับแล้วก็แบบว่าสองเรื่อง ก็คือเป็นคู่สอง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเทพธิดาปลาร้าเราเป็นพระเอกก็มันก็ยังเวทกันได้ครับแต่เขาทิ้งคงไม่เก่งขนาดแบบเป็นพระเอกทั้งสองเรื่องไม่ไหวหรอกครับ
อืม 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 ไม่ลองเหรอถ้าเกิดสมมติว่ามีคนติดต่อมาระหว่างนี้ว่าเอ้ยไปเป็นพระเอกอีกอะไรเงี้ยเราโอเคไหมหรือว่าแบบ
<laughs>
ไม่กล้าอีก
ผมว่า ถ้าอย่างนั้นมันหนักไปสำหรับผมนะครับ
อืม
เพราะว่าทิงไม่ได้เก่งนะครับ ทิงไม่ได้เก่ง
แต่เราก็พัฒนาได้ไง
พัฒนาได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมรู้ตัวเองว่า
อืม
ถ้าผมรับสองเรื่องพร้อมกันเนี่ยผมแย่แน่เลย
อืม อืม
แล้วมันจะไม่ดีสักอย่าง
อืม
ผมก็เลยว่าถ้า เอาค่อยๆไปพอเราโตแล้วเราอาจจะรับได้เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไหวแล้วไงแต่ตอนนี้ผมยังรู้สึกว่าผมไม่ไหวครับ
อืม อืม
ครับก็เลย
แล้วพอเรื่องแรกผ่านไปมันประสบความสำเร็จอย่างนี้มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้อโล่งใจแล้ว เออเราก็ทำได้อย่างเงี้ย
ครับก็ดีใจก็เหมือนเป็น แบบเอ้ยเราผ่านตรงนี้ได้แล้วเราผ่านด่านตรงนี้ได้แล้วเงี้ยเออพัฒนาต่อไปนะอะไรเงี้ยครับก็ดีใจกับตัวเอง
แม่ว่ายังไงบ้าง
ครับผมแม่ห่วง ตอนนี้แม่ห่วงเลยตั้งแต่ผมเป็นนักแสดงเลยแม่ห่วงเลย
ทำไมอ่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่ห่วง
<laughs> ครับ
ทำไมคะทำไมถึงห่วงขึ้นหรือว่ายังไง
คือ เมื่อก่อนผมเป็นคนชอบขับมอเตอร์ไซค์ครับ
อ่า
คือเป็นขับแบบว่าพวกรถคลาสสิกอะ
อืม
รถ Honda C70 ขับไปทริปต่างจังหวัดขับขึ้นดอยอย่างเงี้ยครับเอาของไปบริจาคให้คน
อืมอืม อืม
เราชอบไงแต่ว่าพอหลังๆมาพอเริ่มแต่เป็นนักแสดงแม่ก็แบบไม่ให้ขับมอเตอร์ไซค์
อืม ห่วง
ห่วงกินอะไรต้องกินดีๆ
แต่ไม่ได้ห่วง ส่วนใหญ่จะห่วงมากกว่าไม่ได้ห่วงใช่ไหมคะ
ไม่ได้ห่วงครับห่วงเป็นห่วง
ห่วงแล้วห่วง
อืม
เป็นห่วงก็เหมือนเป็นห่วงมากขึ้น
อืม
อืม
ปกติไอ้พวกอะไรที่ทำได้อะแต่ว่ามันมีความเสี่ยงนิดนึงเขาก็โอเคนะแต่คือเดี๋ยวนี้เขาจะแบบว่าไม่ให้ทำละ
อ่า
อ่ะย้อนกลับไปก่อนที่บอกว่าชอบกินอะไรดีต้องให้กินอะไรดีๆคือยังไง
แม่ครับ
เออหมายถึงว่าเขาต้อง
ดูแลบำรุงเป็น
เออบำรุง
ดูแล
พิเศษเหรอ
บำรุงแบบว่า แม่ผมเนี่ยจะเป็นคนทำถ้าสมมุติแม่มาที่กรุงเทพเนี่ยครับแม่จะทำกับข้าวให้
อืม
คือผมสามารถบอกได้เลยว่าเนี่ยมื้อเนี่ยผมจะกินอันเนี้ย
อืม
อืม
แม่ทำให้หน่อยเพราะทีมลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
อืม
คือแค่บอกว่าส่วนผสมคืออะไรบ้างอย่างผมเนี่ย
อืม
มีช่วงหนึ่งที่ผมลดจริงจังนะครับผมก็จะกินตอนเช้ากินไข่แดง2ฟองก็คือไข่ทั้งลูกกับ2ฟองแล้วก็ไข่ขาวอีก8ฟองก็คือไม่เอาไข่แดง
อืม
แม่ทำเมนูอะไรก็ได้แม่ทำให้เถอะแต่ทิ้งขอแค่เนี้ย
อืม
ใส่ผักใส่อะไรก็แล้วแต่แม่แม่ก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
แล้วก็ ซื้อชอบซื้อพวกแบรนด์อะไรให้กินเงี้ยเราก็ไม่เคยกินนะ
อืม
เคยเห็นแต่ในกระเช้าเราก็ไม่เคยกินเงี้ย
อืม
แล้วก็เพิ่งมาได้กิน
ไม่คิดว่ากินได้ใช่ไหม ไม่พี่ก็คิดว่ากระเช้าก็เออไม่พี่ก็คิดว่าเออกระเช้ามอบให้กันอย่างเดียวพี่ก็คิดแค่นั้นเอง
รู้ว่ากินได้ เออ เราก็เอ้ยเรายังเด็กที่ยังกินอันนี้ไม่ได้แต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เอ้ยถึงวัยเราแล้วเว้ยอะไรเงี้ย
เออ เออต้อง
เออ
แต่ไม่ใช่อะไรแม่บอกว่ามันกินแล้วดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เออโอเค
กินแหละ
เห่อะมะ
เออ
แม่เราเห่อะมะ
แต่แม่ผมเป็นคนขี้อาย
ไม่ใช่เหมือนเราอะนะ
คืออย่างผมเนี่ยดีขึ้นเยอะแล้วนะ
อ่า
อืม
เมื่อก่อนผมจะเป็นคนไม่ค่อยมองหน้าคนนะ
อ่าอ่า
อืม
ที่ไม่รู้จักนะเราจะแบบว่าไม่ค่อยสบตา
ไม่กล้าสบตา
อืม
เพราะเราขี้อายยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยเราจะมองไม่ได้เลยแบบว่าเราก็จะแบบ
อืม
ไม่ใช่เราคิดไม่ซื่อนะแต่ผมมองไม่ได้ผมมองแล้วเขิน
เขิน
ใช่ครับ
กลัวแสดงออกว่ารู้ว่ามอง
<laughs> กลัวแบบมองเขาอยู่แล้วเผลอยิ้มยังไม่ได้
เออ เออ แล้วในมุมของแม่แม่เห่อยังไงอะ
ก็จะเห่อแบบ เหมือน เดี๋ยวนี้ผมกลับบ้านไปไงครับเมื่อก่อนจะเป็นรูปเวลาผมแข่งบาสแล้วก็ได้แชมป์ได้อะไรบ้างเงี้ยก็จะรูปติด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 เดี๋ยวนี้ก็โอ้
อ่า ปลดลงหมดแล้วรูปพวกนั้น
ยังอยู่
เอ
แต่ว่าก็จะมีรูปละคร
เพิ่มเนื้อที่ขึ้นไป
แต่รูปละครใหญ่มากเลยนะเกียรติบัตรบาสผมนี่ประมาณ
เออ
A4 อ่ะแต่รูปละครผมนี่โอ้โห A5
เออ เออ
ได้ครับ
เออ
อืม
พี่ว่าถ้าปีนี้กลับไปคงไม่เหลือแล้วรูปบาสแล้วอะ
โอ้โหเต็มบ้าน
ใช่
<laughs> แม่ไม่ชอบบาสเลย
ถามแม่ไหมว่าแม่รู้สึกไงกับการที่เราเลือกในสิ่งที่เราเลือกเองอะ
ครับ
โดยที่แม่รู้สึกว่าอ่ะให้เราตัดสินใจเองแล้ววันนี้มันประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วอะ
ครับคือแม่ทิงอ่ะเป็นคนที่ให้อิสระทางความคิดของแต่ละคนไงครับว่าในที่บ้านว่าอยากเป็นอะไรก็เป็นแต่คือแบบว่า
อืม
ให้เป็นคนดีพอแม่ไม่ได้แบบว่าเอ้ยเข้ามหาลัยต้องเรียนคณะนี้นะแบบว่าม.4 ต้องเรียนสายนี้นะอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นแนวแบบว่าปล่อยให้เราเลือกด้วยตัวเองไงครับ
อืม
ก็
ย้อนกลับไปวันที่เราแบบว่าเริ่มเข้าสู่วงการเราบอกที่บ้านของเรายังไงคะเขาถามไหมหรือว่าเขามีห้ามไหมหรือว่ายังไงไหมคะ
บอก ไม่ห้ามอะครับคือผมก็บอกว่าแม่มีคนให้ไป cast ละครก็บอก
อืม
master ที่โรงเรียนให้ไป cast ละคร
อืม
เธอบอกว่าก็คุยกับเขาว่าลองไปดีไหมแต่อายอะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าเฮ้ยลองไปดูโอกาสเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมก็เออโอเคโอเคไปแต่คือแม่ผมเปิดไงครับเขาเป็นคนเปิดแบบที่บ้านผมจะแบบ
อืม
ใครอยากเป็นอะไรก็เป็นแบบเป็นคนดีโอเคแล้วอย่างเงี้ยแม่บอกไง
อืม แสดงว่าวันนั้นเราก็ตัดสินใจเองที่จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
ใช่ครับ
พอวันนี้เราประสบผลสำเร็จมาแล้ว ถือว่าอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเราเคยคิดไหมว่าเราอยากจะทำอะไรให้ครอบครัวเหมือน แบบเป็นการตอบแทนหรือว่าเป็นรางวัลให้กับครอบครัวที่อยู่ข้างหลังเรา
อ๋อก็ ที่คิดไว้นะครับก็คือ ผมอยากถ้ามีเงินอ่ะอยาก renovate บ้านใหม่ให้แม่ที่เชียงรายครับก็จะแต่งใหม่ให้หมดเลยแบบเซอร์ไพรส์ไปเลยอย่างเงี้ย
อืม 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 แต่ว่าคุณแม่ก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
แล้ว คุณแม่ยังไม่รู้เพราะยังไม่มีตังค์เลยตอนนี้ เพราะแบบว่ายังไม่ขนาดแบบว่าทำได้ไงเขาเลยแบบว่าไม่คิดแต่เราคิดไว้ในใจนานแล้วว่าอยากทำบ้านให้เขาใหม่แบบว่าเหมือนอะสมมุติว่าเดี๋ยวเขาเริ่มแก่ตัวไปเงี้ยเขาจะเริ่มแบบอยู่บ้านละ
เออ อืม
เราก็อยากให้บ้านเนี่ยแบบให้เขาอยู่แล้วเขาไม่เบื่อทำอะไรสบายมีนู่นมีนี่ให้หมดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมเราเคยคิดไหมในตอนเด็กว่าวันนี้เราจะมาเป็นกระทิงที่มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้ ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดอะ
อืมถือว่ามันเกินฝันของเราไหมคะ
ก็ มันเขาเรียกว่าไงผมว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คิดไว้มากกว่า
อืม
เราก็แต่ผมก็ happy นะ
อืม
ที่อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
อืมมีอะไรที่เราอยากจะทำอีกไหมคะนอกจากการแสดงเดินแบบ
ครับ
มีอะไรที่เราอยากจะทำในงานในวงการนี้อีกไหมร้องเพลงไหม
อยาก ร้องเพลงก็อยากร้องนะครับแต่ว่า
อืม
ก็ต้องเรียนแต่ว่าตอนนี้ก็เรียนอยู่ครับอยากร้องเพลง
อืม อืม
อยากเล่น MV ครับแล้วก็อยากเล่นหนังที่อยากทำนะ
อืม อืมอืม
ครับ
เปิดทางได้เลยนะ <laughs> เออ
ว่างนะครับจ้างได้ครับลองเอาผมไป cast ก่อนก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ติมาสลับ
ครูก็กดไม่เป็นทีมกูไม่ได้ใช้มานานแล้วรูปนี้
น้องจะเอาไอ้สุขภาพอ่ะ มีปะ รูปว่า